ปิดฉากอย่างยิ่งใหญ่งานสัปดาห์หนังสือครั้งที่ ห้าสิบสอง โกยทุกความสำเร็จนักอ่านทะลักเป้า หนึ่งจุดสาม ล้านคน นายสุวิทย์ รุ่งวัฒนไพบูลย์ นายกสมาคมผู้จัดพิมพ์และผู้จำหน่ายหนังสือแห่งประเทศไทยเผย ตลอดการจัดงาน สิบสอง วัน ดันยอดขายทะลุ สี่ร้อย ล้านบาท สวนทางเศรษฐกิจทรุด นิยายวายการ์ตูนแชมป์ขายดีต่อเนื่อง นิยายการ์ตูนแชมป์ขายดีต่อเนื่อง ด้านสมาคมผู้จัดพิมพ์สุดปลื้มเวทีแบงค็อกไรท์แฟร์ เจรจาซื้อขายลิขสิทธิ์ครั้งแรกในไทย ผลสำเร็จระดับสูง ยอดซื้อขายสะพัดกว่า สามร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านบาท ไต้หวันเปย์หนัก ชิงนิยายวาย ดันนักเขียนไทยตีตลาดหนังสือโลก
สรุปภาพรวมของงานทั้งหมดตลอดการจัดงานได้เลยค่ะ
งานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติครั้งที่ ห้าสิบสอง และงานสัปดาห์หนังสือนานาชาติครั้งที่ ยี่สิบสอง นะครับ ก็วันนี้ก็ปิดฉากลงไปที่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ด้วยความปลาบปลื้มนะครับของสำนักพิมพ์ต่างๆที่มาร่วมออกบูธนะครับ เพราะว่ายอดขายนะครับทะลุไปถึง สี่ร้อย ล้านบาทนะครับในครั้งนี้นะฮะยอดคนเข้างานเนี่ยหนึ่งล้านห้าแสนคนนะครับ ครับงานงานงานในในในครั้งนี้เนี่ยถือว่าประสบผลสำเร็จ เป็นอันมากเอาเอามากๆนะครับเอ่ออีกหนึ่งความสำเร็จในครั้งนี้นะฮะก็เป็นครั้งแรกนะครับที่มีการซื้อขายลิขสิทธิ์เกิดขึ้นนะฮะในงานนี้นะครับเอ่อมีทั้งหมด สิบสี่ ประเทศนะครับแล้วก็ ห้าสิบสาม สำนักอ่าอ่า สามสิบสี่ สามสิบห้า สำนักสำนักพิมพ์นะครับจากต่างประเทศที่มาร่วมเจรจาซื้อขายลิขสิทธิ์นะครับกับกับสำนักพิมพ์ไทยอีก ห้าสิบสาม สำนักพิมพ์นะครับ ครับ ในครั้งนี้เนี่ยก็ ก็ ในครั้งในครั้งต่อต่อไปเนี่ยเราก็จะต่อยอดจาก จากที่ทำในครั้งนี้นะฮะก็จะจะ จะทำไปต่อเนื่องนะครับ ในในครั้งนี้เนี่ย ทางผมเองและคณะกรรมการของสมาคมนะครับผู้บริหารทั้งทั้งหมดเนี่ยก็ขอขอบคุณนักอ่านสิงห์นักอ่านทั้งทั้งหมดนะครับที่ยังรักในหนังสือนะฮะให้การสนับสนุน ให้การสนับสนุนมาจับจ่ายใช้สอย ซื้อหนังสือในงานนี้นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับนักอ่านทุกท่านนะครับสิงห์นักอ่านทุกท่านเนี่ยก็ ในครั้งหน้าเนี่ยขอให้การสนับสนุนเป็นเช่นนี้เหมือนเดิมนะครับ หนังสือขายดีในครั้งนี้เนี่ย มีห้าอันดับนะครับที่ขายดีที่สรุปมาแล้วนะครับก็จะเป็นหนังสือแนวนวนิยายและวรรณกรรมนะครับอยู่ที่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะหนังสืออันดับสองเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มการ์ตูนมังงะและไลท์โนเวลนะครับอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็ อันดับสามเนี่ยก็จะเป็นหนังสือเกี่ยวกับ How to นะครับอยู่ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับและอันดับสี่ก็จะเป็นหนังสือคู่มือนะครับเตรียมสอบนะครับอยู่ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็สุดท้ายนะครับก็เป็นหนังสือเกี่ยวกับสุขภาพนะครับที่มามามาแรงแซงโหราศาสตร์ ในครั้งก่อนนะครับใน สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครับผม ครับ
ตัวลิขสิทธิ์ครับการซื้อขายนี่ประเทศไหนอะไรยังไงบ้างครับผม
เออ ครับ เออประเทศประเทศที่มาเยอะที่สุดนะครับก็จะมีประเทศจีนกับประเทศไต้หวันนะครับที่ซื้อหลายลิขสิทธิ์ไอ้หนังสือหนังสือที่ได้รับความนิยมมากที่สุดเนี่ยก็จะเป็นหนังสือแนวนิยายวายนะครับ เอ่อใน section ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดเกี่ยวกับด้านซื้อขายลิขสิทธิ์เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้คุณดวงพร สัมภาษณ์ในเรื่องนี้นะครับครับ
ค่ะสำหรับในส่วนของการซื้อขายลิขสิทธิ์หนังสือนะคะ ในครั้งนี้ค่ะเราเป็นการจัดงานครั้งแรกของ Bangkok Write Fair นะคะซึ่งมีประเทศเข้าร่วมทั้งหมด สิบสี่ ประเทศ แต่ว่าต้องเรียนทุกท่านก่อนว่าการจัดงานในครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าเราต้องการมูลค่าในการซื้อขาย เพราะว่ามูลค่าที่เพิ่มขึ้นที่เริ่มต้นเนี่ยมันอยู่ประมาณ สี่สิบ ล้านบาทนะคะสำหรับงานงานที่เพิ่งจบไปวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ แต่ว่าสิ่งที่เราได้เนี่ยก็คือเราจัดและมีผู้เข้าร่วมทั้งหมด สิบสี่ ประเทศ ซึ่งมันเป็นเหมือนการเราเรา showcase ว่าประเทศไทยเนี่ยเรามีลิขสิทธิ์ที่มีคุณภาพ ต่างชาติสนใจ อันนี้คือวงการหนังสือไทยสามารถกระโดดเข้ามาในวงการลิขสิทธิ์ระหว่างประเทศได้แล้วนะคะ เมื่อก่อนเราไม่เคยไปขายลิขสิทธิ์เลย เรามีแต่ซื้ออย่างเดียว สำหรับ ถามว่าซื้อลิขสิทธิ์ไปทำอะไร บางท่านอาจจะคิดว่าเอาไปแปลเป็นภาษาต่างประเทศเท่านั้น ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยต้องเรียนให้ทราบว่าเขาสามารถซื้อพล็อตเรื่องได้ ไม่ได้ซื้อทั้งเรื่องนะคะ ซื้อลิขสิทธิ์พล็อตเรื่องไปทำซีรีส์ ไปเขียนบทละคร ซื้อตัวการ์ตูนจากนักวาด ซื้อลายเส้น ซื้อคือทั้งหมดเนี่ยสามารถขายเป็นลิขสิทธิ์ไปต่างชาติให้ไปพัฒนาต่อได้ค่ะ
มองแนวโน้มการขายลิขสิทธิ์ไปต่างประเทศของไทยในอนาคตเป็นยังไง
คือในปีนี้ค่ะมองว่าไต้หวันเนี่ยสนใจงานของไทยมากประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาจากไต้หวันนะคะผู้ซื้อ เอ่อเกาหลีเนี่ยปกติเราเคยซื้อจากเขาอย่างเดียว ตอนนี้เราก็ขาย และแนวโน้มในการขายลิขสิทธิ์ของประเทศไทยเนี่ยมองว่าจะโตขึ้นทุกปี ปีหนึ่งคาดไว้ว่าไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
นายกคะอยากให้พูดถึงงานวิจัยใหม่ที่บอกว่าคนไทยอ่านหนังสือ
อ๋อครับครับก็เดี๋ยวขอขอคุณ
ครับผม ยังไงนะครับ
งานวิจัยหน่อยค่ะที่บอกว่า
ครับงานวิจัย
เอาได้
อ่านเกินแปดบรรทัด
ครับ ก็ทางสมาคมผู้จัดพิมพ์และผู้จัดจำหน่ายหนังสือแห่งประเทศไทยเนี่ยได้ทำงานวิจัยร่วมกับคณะจิต จิตวิทยาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ ก็ เราค้นพบว่าทุกวันนี้เนี่ยเราอ่านหนังสือกัน หนึ่งร้อยสิบสาม นาที ต่อวันนะครับ หรือเกือบสองชั่วโมงต่อวัน ซึ่ง เป็นข้อมูลที่น่าสนใจมาก อาจจะเป็นเพราะว่าเราอยู่ในโซเชียลมีเดียก็ถือว่าเป็นการอ่านอย่างหนึ่งแล้วก็การอ่านที่นับมาตรงนี้เนี่ยไม่ได้จำกัดแค่ในหนังสืออย่างเดียวเหมือนในอดีตอีกแล้ว ฉะนั้น สิ่งนี้ น่าจะเป็นข้อชัดเจนเลยว่าเราไม่ได้อ่านแค่แปดบรรทัดต่อปีอีกต่อไป เราอ่านเยอะกว่านั้นมากๆก็คือสองชั่วโมงต่อวัน ในขณะเดียวกันข้อมูลที่น่าสนใจอีกอย่างก็คือเราเคยคิดว่ากลุ่มคนรุ่นใหม่เนี่ยจะอ่านอีบุ๊กมากกว่าแต่กลับกันเลยครับกลายเป็นว่าข้อมูลที่เราได้เนี่ย ผู้ใหญ่ต่างหากที่อ่านอีบุ๊กมากกว่าด้วยเหตุผลอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าการขยายตัวหนังสือในอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็จะเข้ากับผู้ใหญ่มากกว่าหลายคนสายตายาวทำให้อ่านยาก ในขณะเดียวกันเด็กๆต่างหากครับที่อ่านหนังสือมากกว่า หลายคนต้องการออกจากจอ ในยุคแบบนี้เขาก็เลยตามหาอะไรสักอย่างที่เขาจะ ได้อยู่กับตัวเองมากขึ้น และนั่นก็คือหนังสือที่เป็นรูปเล่มครับผม
แล้วหนังสือสัดส่วนที่เขาอ่านใน มากมากกว่าเนี่ยค่ะแต่เขาอ่านประเภทไหน
อ๋อ อ่ามากกว่าเป็นประเภทไหนในแต่ละวัยเลยเนาะแต่ละวัยเนี่ยเราพบว่าแน่นอนเป็นเด็กเนี่ย เรายังค้นพบว่าข้อมูลเนี่ยเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เป็นหนังสือเรียน เด็กๆแต่โตขึ้นมาเนี่ยผมเข้า ผมเชื่อว่าหลายคนทราบดีน่าจะเป็น หนังสือ How to การพัฒนาตัวเอง เป็นหนังสือที่ถือว่าเป็นขั้นต้นของการต่อยอดไปสู่วรรณกรรมต่อจากนี้ไปผมเชื่อว่าอาจจะมีการเติบโตใน ตัวเลขหนังสือที่หลากหลายมากขึ้นแต่ว่าเราเห็นว่าการอ่านเนี่ยได้ได้เปลี่ยนโฉมไปแล้วอย่างสิ้นเชิงครับตอนนี้ครับ
โอเคครับ ให้ท่านนายกปิดท้ายด้วยการฝากฝากฝังสัปดาห์หนังสือในอนาคตข้างหน้าครับผม
ครับ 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 ครับเอ่อ สุดท้ายนี้นะครับต้องขอขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่ช่วยกันออกข่าวตั้งตลอด สิบสอง วันนี้นะครับเอ่อ เอ่อถ้าไม่มีพวกท่านงานหนังสือนี้ก็ไม่เกิดนะครับในครั้งหน้าเนี่ยก็ เอ่อเราจะจัดงานมหกรรมหนังสือระดับชาติในวันในเดือนตุลาคมนะครับวันที่ สิบถึงยี่สิบ ก็ขอให้มาพบกันนะครับแล้วก็ เอ่อ เอ่อให้ทาง ทางสื่อมวลชนเองก็ช่วยกันสนับสนุนอย่างนี้ต่อไปนะครับขอบคุณครับ
โอเคครับขอบคุณครับเดี๋ยวขอยืนอินเสิร์ต